สวัสดีครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการเสียงชายแดนเสียงตชดออกอากาศทาง FM 105 ตชดจังหวัดยโสธรพันตำรวจเอกรินวัฒน์ภูวัฒนติการผู้กำกับการตำรวจตระเวนชายแดนที่ 22 อำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีทำหน้าที่ผู้อำนวยการสถานี เสียงตชดเสียงธรรมตำรวจป่า ภาพเก่าเล่าความหลัง เสียงชายแดนเสียงธรรมตำรวจป่ามีข้อคิดมาฝาก ตระเวนข่าวชาวตชดข้อคิดบทความสะท้อนงานสะท้อนสังคม สีข่าวทั่วทิศฮิตทั่วไทยและก็ช่วงที่ 5 เห็ดอยู่เห็ดกิน อย่าลืมช่วยกันกดติดตาม เสียงชายแดนแฟนเพจทาง Facebook ของท่านนะครับ ศูนย์ข่าวชาวตชด ศูนย์ข่าวชาวตชดเรามีข่าวใหม่ให้ทุกวัน ทั้งสองหน้าเพจนะครับอยู่ที่ Facebook นะครับ วันนี้ก็เช่นเคยนะครับผมไปที่จังหวัดสมุทรสาครช่วงที่ 1 เมื่อ ไปดูความเป็นมาของจังหวัดนี้ และก็แวะไปดูต้นไม้ประจำจังหวัดชื่อว่าอะไร ถ้าพูดถึงงานตำรวจตระเวนชายแดนก็คือผู้ที่ทำหน้าที่อย่างทหาร ทำหน้าที่อย่างตำรวจและก็ทำหน้าที่อย่างนักพัฒนาการโดยทั่วไป คือข้าราชการพลเรือน ทำหน้าที่อย่างทหารนี่ก็เป็นการรบแบบกองโจรขนาดเล็ก ประชิดแนวชายแดน ไปทีละหมวดนะครับ ไม่ถึง 20 คนด้วยซ้ำไป จัดเป็นหมวดขนาดเล็ก เกาะติด นั่นคือภารกิจเรื่องของความมั่นคงตามแนวชายแดน หากจับกุม ก็จะมีเรื่องของยาเสพติดลักลอบเข้าเมืองขนขายสินค้าหนีภาษี ตลอดจนซ่องสุมกำลังต่างๆตามแนวชายแดน อันนี้เราก็ยังคงปฏิบัติหน้าที่อยู่ เรื่องของการพัฒนาเห็นชัดเจนครับโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดน เรามุ่งหวังสร้างพลังคนรุ่นใหม่ เด็กในวันนี้คือผู้ใหญ่ในวันหน้า อนาคตของประเทศชาติอยู่ที่ตรงนี้ ความด้อยโอกาสทางด้านการศึกษายังมีอีกมาก วันนี้โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดน ก้าวขึ้นไปสามารถที่จะผลิต ครูตำรวจตระเวนชายแดนออกมา รับใช้ชุมชนตนเองได้แล้วนะครับ แต่ต้องใช้เวลาหน่อย หลังจากที่เขาเรียนจบป .6 ก็ไปต่อม .1 2 3 จากม .1 2 3 ก็ขึ้นไปม .6 จากม .6 ก็ไปสอบนักเรียนนาย 10 หรือจะไปเรียนต่อที่ปริญญาตรี กลับเข้ามาสอบ เป็นครูครุทายาท เรียนจบฝึกจบนะครับก็กลับมาสอนที่บ้านเกิดของตัวเองคือโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนที่ตัวเองเรียนมาตั้งแต่สมัยเด็กนู่นแหละ นี่แหละครับคือส่วนหนึ่งที่นำมาเล่าสู่กันฟัง ภารกิจตำรวจตระเวนชายแดนนะครับ ถ้าพูดถึงจังหวัดสมุทรสาครก็เป็นจังหวัดหนึ่งในภาคกลางของประเทศไทย อยู่ในพื้นที่ของกรุงเทพมหานครในเขตปริมณฑลครับ ก็คือเมืองบริวารของกรุงเทพ ได้รับการตั้งขึ้นครั้งล่าสุดตามพระราชบัญญัติจัดตั้งจังหวัดสมุทรปราการจังหวัดนนทบุรีจังหวัดสมุทรสาครจังหวัดนครนายก เมื่อปี 2489 ถ้าคิดถึงเมืองตามแนวชายแดน อันนี้ก็ชายแดนเหมือนกันนะครับ <laughs> ชายแดนพ้นทะเลนะครับมีพื้นที่ติด อ่าวไทยเป็นบางส่วนนะครับ จังหวัดสมุทรสาครนะครับเป็นจังหวัดชายทะเล ตั้งอยู่ที่ปากแม่น้ำท่าจีน หลักฐานทางประวัติศาสตร์กล่าวว่าในสมัยกรุงศรีอยุธยาจังหวัดสมุทรสาครเดิมเป็นชุมชนขนาดใหญ่ที่มีชาวจีนนำเรือสำเภาเข้ามาจอดเทียบท่าค้าขายแลกเปลี่ยนสินค้าและได้พักพาอาศัยอยู่เป็นจำนวนมากจึงเรียกว่าบ้านท่าจีน ตั้งอยู่บริเวณปากอ่าวไทย ในรัชสมัยสมเด็จพระมหาจักรพรรดิแห่งกรุงศรีอยุธยา ได้โปรดให้ยกฐานะบ้านท่าจีนขึ้นเป็นเมืองสาครบุรีเพื่อเป็นหัวเมืองสำหรับเรียกระดมพลในช่วงสงครามและเป็นเมืองด่านหน้าป้องกัน ผู้รุกรานทางทะเลนะครับ มาดูต้นไม้ประจำจังหวัดนะครับ ชื่อว่าต้นพญาสัตตบัน บ้านเรานี้ก็มีเยอะนะครับ แต่เดี๋ยวนี้ <laughs> ก็บอกว่า ดอกมันเหม็นนะแต่เป็นต้นไม้ที่ใช้ประโยชน์ได้หลายอย่างเช่นเดียวกันเอาถ้าใครไปที่จังหวัดสมุทรสาครนะครับต้นไม้ประจำจังหวัดชื่อว่าพญาสัตตบันครับผม มาถึงช่วงที่2จากทางรายการเสียงชายแดน นำเสนอข้อคิด เพื่อการพัฒนาชีวิตของคนเราเติมลงไปวันละเล็กวันละน้อยนะครับ อย่าไปบอกว่าโอ้ยรู้แล้วรู้แล้วนะ <laughs> อันนั้นจะไม่ได้อะไรเลยต้องเป็นน้ำที่ไม่เต็มแก้ว พร้อมที่จะเติมได้ตลอด สิ่งไหนดีถูกโฉลกกับเราก็หยิบขึ้นมาใช้ได้ทันที วันนี้มามีมุมมองเรื่องพลิกมุมคิดชีวิตก็งดงามแล้ว ในความผิดหวัง แม้นมองให้ดีย่อมเห็นบทเรียนชีวิตอยู่ เห็นว่าอะไรอะไรอาจไม่ได้อย่างใจเสมอไป ไม่มีใครสมหวังไปทุกเรื่อง ไม่มีใครผิดหวังไปทั้งหมด ทว่าเรามักจะหลงลืมความจริงข้อนี้ไป คล้ายกับคนอกหัก เปิดเพลงซ้ำรักวนไปวนมาจบแล้วก็เปิดเปิดแล้วก็จบ ทั้งๆที่เพลงมันก็มีมากมายหลายเพลง เพลงจังหวะเพลงสนุกเพลงโจ๊ะ เราก็ลืมสังเกตไปว่า เพราะอะไรจึงมีเพลงอกหักมากมายล้นตลาดโลก ไม่ใช่เราผิดหวังอยู่คนเดียวแน่นอน ถ้ามันมีเพลงมากถึงขนาดนั้น คิดได้เช่นนี้ ทุกข์ที่มีอยู่ก็ย่อมทุเลาเบาบางลงไป นี่แหละครับ แค่เราพลิกมุมคิดชีวิตมันก็งดงามแล้ว ใจเราไม่เคยเป็นอิสระ จากคำชมเลย ไม่เคยเป็นอิสระนะครับ และก็คำนินทาก็ไม่ได้เป็นอิสระ ก็จะมีคำชื่นชมมีคำนินทาเราก็จะไปยึดติดอยู่ที่ตรงนี้แหละครับ จนไม่มีอิสระ แม้ได้ยินคำชมใจก็จะฟู แม้รับรู้คำนินทาใจก็จะแฟบ คิดให้ดีๆ เขาพูดถึงเราอย่างไร เกี่ยวอันใดกับเรา แม้เราเป็นคนชั่วร้าย หากเขาชมว่าดี ความเลวร้ายของเราก็มีอย่างเก่า มันไม่ได้หายไปไหน มีอยู่เหมือนเดิม หรือเราเป็นคนพอใช้ได้ แต่ถูกชมว่าดีเกินความจริง ชม คำชมนั้นก็ไม่ได้ทำให้เราดีขึ้น จริงไหมครับ เราเป็นอย่างไร อยู่ที่คิด พูด ทำอะไร คำคนเพียงแค่ลมปาก การกระทำต่างหากล่ะครับ ที่เป็นของจริง นี่แหละครับ คือส่วนที่นำมาบอกกล่าว อยากจะให้เราได้พิจารณา ไม่ใช่ว่าไปรอแต่คำชม ไปขืนขมกับคำนินทา เขาว่าอย่างไรบ้างนะ กินไม่ได้นอนไม่หลับนะครับ เขาจะคิดเขาจะทำอะไรก็เรื่องของเขา คำคนมันเป็นเพียงลมปาก การกระทำต่างหากที่เป็นของจริง ขอให้เชื่อมั่นและก็ศรัทธาในตัวเองนะครับ การที่เรามีความเชื่อมั่นในตัวเองเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ดีนะ แต่ต้องทำตนให้ดีพอก่อน จึงเชื่อในตนได้ หากความชั่วร้ายมีมาก การเชื่อตนเองย่อมเป็นสิ่งที่อันตราย เป็นคนขี้เกียจ หากเชื่อตัวเองย่อมไม่ได้ทำงาน เห็นไหมครับ เป็นคนขี้กลัว หากเชื่อตัวเอง ย่อมไม่ได้เริ่มต้นอะไรเลย ถ้าบอกว่าขี้กลัวแล้วก็ขี้กลัวนะครับ เอาไปเอามาก็เลยไม่กล้าทำอะไรเลย ไม่ได้เริ่มต้นอะไรสักอย่าง เป็นคนขี้เหนียว หากเชื่อมั่นตนเอง เราก็ไม่ได้แบ่งปันให้กับผู้คน การเชื่อมั่นในตนเองเป็น ขั้นตอนที่3 การมองเห็นตนเองเป็นความจริงเป็นขั้นตอนที่1ส่วนขั้นตอนที่2ก็คือการปรับปรุงตนเองให้ดีขึ้นกว่าแต่เก่าก่อน ทำให้ครบ3ข้อนะครับ การเชื่อมั่นในตนจึงน่าจะนำไปสู่ชีวิตที่ดีได้ นำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันนะครับผม มาถึงช่วงตระเวนข่าว วันนี้จะพาท่านไปเรียนรู้อาหารการกินของประเทศจีน จีนยกระดับมาตรฐานทางด้านอาหาร หากไม่มีการสถาปนา สาธารณรัฐประชาชนจีน เมื่อวันที่ 1 ตุลาคมปี 1949 สงครามกลางเมืองจีนก็คงจะทำให้แผ่นดินจีน กระจัดกระจายกลายเป็นประเทศเล็ก เหมือนอย่างที่สหภาพโซเวียตเป็น เมื่อปีค.ศ. 1991 หลังจากสถาปนาประเทศ บ้านเมืองใหม่ได้แล้ว จีนก็ปรับเปลี่ยนประเทศ จักรวรรดิ และสาธารณรัฐ เป็นสังคมนิยม ระหว่างค.ศ. 1949 ถึง 1958 จากนั้นก็เป็นระยะที่คนส่วนใหญ่ชอบพูดภาษาอังกฤษ หรือระยะการก้าวกระโดดไปข้างหน้า จนถึง 1958-1962 จากนั้นเป็นระยะการฟื้นตัวจากการก้าวกระโดด จนถึง 1966 ระยะการปฏิวัติ วัฒนธรรม 1966 ถึง 1976 หัวเลี้ยวหัวต่อ สมัยหัว 1976 ถึง 1978 และจากนั้นมาจนถึงค.ศ. 2021 เป็นระยะปฏิรูปกับการปรับเศรษฐกิจให้ทันสมัย พูดคุยเรื่อง เศรษฐกิจจีนแบบฉบับย่อนะครับ จนมาถึงค.ศ. 2021 จีนไม่ใช่ประเทศที่ต้องห่วงหน้าพะวงหลังเหมือนสมัยสงครามกลางเมืองหรือยุคจักรวรรดิ ที่โดนฝรั่งเข้ามาทำย่ำยีอีกแล้ว จีนไปไกลถึงขนาดเป็นเจ้าเทคโนโลยีแห่งการสื่อสาร 5G และ 6G ถือว่าเป็นอันดับหนึ่งของโลก เป็นประเทศที่ส่งยาน และประสบผลสำเร็จในการส่งมนุษย์ขึ้นไปกับยานอวกาศ จีนส่งสำรวจดาวอังคาร และส่งภาพชัดแจ๋วกลับมายังโลก การค้าต่างประเทศของจีน โตสูงสุดในช่วงไตรมาสแรกของปีนี้ ขณะที่บ้านเมืองอื่นง่อยเปรี้ยเสียขา แม้ว่าจะโดนโควิดนะครับ แต่ว่า เศรษฐกิจของเขา ในช่วงแรกในปีนี้ยังโตไปได้อีก สมัยที่ยังเป็นประเทศกำลังพัฒนาและก็ยากจน คนจีนส่วนใหญ่ไม่มีเวลามาสนใจเรื่องของสุขอนามัยและความปลอดภัยของอาหาร ขอแค่มีอาหารตกถึงกระเพาะเท่านั้นก็ดีใจแล้ว การส่งออกสินค้าอาหารและการเกษตรไปสู่ตลาดจีนในอดีต ไม่มีความยุ่งยาก กฎระเบียบอะไรก็ไม่มาก แต่หลังจากที่เศรษฐกิจของประเทศมั่งคั่ง จีนก็หันมาให้ความสนใจมาตรฐานทางด้านการค้าสุขอนามัยมากขึ้น ความที่เคยถูกชาติตะวันตกดูหมิ่นถิ่นแคลน เรื่องความสะอาดและความปลอดภัยของอาหาร ทำให้จีนต้องเอาชนะคำสบประมาทเกี่ยวกับคุณภาพชีวิตของประชากรให้ได้ ปัจจุบันกฎหมายจีนลงโทษผู้ที่ผลิตอาหารไม่ได้มาตรฐานแล้วนะครับ ถึงขนาดลงโทษจำคุกแล้วก็ประหารชีวิต พวกที่ทำแฮม อาบยาฆ่าแมลง ผู้ผลิตที่ใช้น้ำยาหรือผงเปลี่ยนเนื้อหมูเป็นเนื้อวัว ทำหมูปลอมจากเจลาติน ใช้สารแปลงเนื้อหมูเป็นเนื้อไก่ ชำแหละเนื้อแมวมาทำเป็นเนื้อกระต่าย พวกที่ทำข้าวปลอมจากมัน และพลาสติก ไข่ปลอม นมผงปลอม ผลิตซีอิ๊วจากผม ของมนุษย์อย่างนี้ จากการพูดคุย กับเจ้าหน้าที่ระดับสูงของจีนถึงแนวโน้ม มาตรฐานสินค้าทางด้านการเกษตรและอาหารที่จะส่งเข้าไปขายในสาธารณรัฐประชาชนจีนในอนาคต ทราบหรือไม่ครับว่า รัฐบาลจีนจะไม่คำนึงแค่ความปลอดภัยของอาหารเท่านั้น แต่ จะคำนึงถึงมาตรฐานทางจริยธรรมของการผลิตอาหารด้วย เช่นว่าการไม่ใช้แรงงานเด็ก คนท้อง คนป่วย หรือการผลิตที่ไม่คำนึงถึงสวัสดิภาพแรงงาน เรื่องราวประเทศจีนยกระดับมาตรฐานทางด้านอาหารเกิดขึ้นแล้วนะขอรับ มาถึงช่วงจ้องหน้าจอต่อหน้าหนึ่ง วันนี้ข่าวสังคมข่าวชุมชนมีอะไรบ้าง เจ้าหน้าที่ตำรวจรวบแล้ว นักซิ่งรถกระบะ ปิดถนนแข่งรถย่านบางปู จังหวัดสมุทรปราการ ขณะที่ศาลสั่งปรับเงินพร้อมริบของกลาง ของกลางก็คือรถนี่แหละ เราท่านฟังตัวอย่างไว้นะครับ อันนี้เกิดขึ้นแล้ว มีรายงานข่าวจากสำนักงานตำรวจแห่งชาติ บอกว่า พลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิติประภัสร์รองผบ.ตร.ในฐานะผู้อำนวยการศูนย์ปราบปรามการแข่งรถในทาง ได้มีการประชุมกำชับเจ้าหน้าที่ตำรวจทุกพื้นที่ ถึงมาตรการในการปราบปรามการแข่งรถในทาง เนื่องจากมีสื่อโซเชียล ได้ปรากฏคลิปวิดีโอการแข่งรถกระบะแต่งซิ่ง หน้ากองพิสูจน์หลักฐานย่านบางปู จังหวัดสมุทรปราการ สร้างความเดือดร้อนรำคาญให้กับประชาชน โดยเฉพาะผู้ใช้รถใช้ถนน จึงได้ประสานเจ้าหน้าที่ตำรวจสถานีตำรวจภูธรบางปู ทำการสืบสวนรวบรวมพยานหลักฐาน จนสามารถจับกุมผู้ต้องหาได้2ราย คือนายโอ นายชัยวัฒน์นามวงอายุ 26 ปี และนางสาวคณิธาหรือแพรว อายุ 27 ปี ในข้อหาแข่งรถในทาง ขับรถไม่คำนึงถึงความปลอดภัยของผู้อื่น พิพากษาปรับคนละ 5,000 บาท ริบรถของกลางทั้งสองคัน และทำทันบนคนละ1 ปี หากไปกระทำความผิดซ้ำจะปรับเพิ่มอีก 10,000 บาท ส่วนก่อนหน้านี้กรณีชายยืนขี่บิ๊กไบค์ไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียน ไม่สวมหมวกกันน็อก ขับปาดไปปาดมาหน้าหวาดเสียว จนมีผู้ใช้รถใช้ถนนถ่ายคลิปไว้เป็นจำนวนมาก เหตุเกิดบนถนนกาญจนาภิเษกขาออก มุ่งหน้าไปวงเวียนพระราม 5 จังหวัดนนทบุรี ซึ่งมีการนำเสนอข่าวไปแล้วนั้น ล่าสุดพนักงานอัยการสั่งฟ้อง และศาลมีคำสั่งพิพากษาจำคุก 1 เดือน ปรับ 3,000 บาท โทษ จำรอลงอาญา 2 ปี คุมประพฤติ 1 ปี รายงานตัวทุก 3 เดือน และริบรถบิ๊กไบค์ของกลาง เป็นตัวอย่างให้กับสังคมนะครับ ลูกหลานใครที่ ชอบความเร็วบนท้องถนนแบบนี้อยู่ ก็ให้ไปขี่ นะครับ ไปยกล้อนู่นแหละครับ สนามแข่งเลย สนามแข่ง ที่บุรีรัมย์เลยก็ได้ครับ ก็จะหาว่าไม่มีสนามซ้อมนะครับ ใจผมไปแข่งได้อย่างไร เอาแล้วครับ ไปเข้า ชมรมไปเข้าทีมเลยครับผม ไปสมัครแข่งเบื้องต้นเลย ก็ค่อยพัฒนาฝีมือขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ นี่แหละครับ ไม่ใช่ว่าจะเป็นกลุ่มบิ๊กไบค์ไปเที่ยวสนุกสนาน 20 คัน 30 คัน เฮลาโลเสลพากันไปเรื่อยนะครับ แล้วก็ไปมีพฤติกรรมแบบนี้ก็ไม่ค่อยเหมาะสมนะครับ ก็ให้พัฒนาตัวเอง ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป เพราะมีตัวอย่างแล้วจับจริงปรับจริงครับงานนี้ ส่งท้ายช่วงจ้องหน้าจอกับ หลวงปู่สมภารปัญญาวโร เจ้าอาวาสวัดป่าวิเวกพัฒนารามจังหวัดบึงกาฬ เกจิสายธรรมหลวงปู่มั่น มรณภาพแล้วที่โรงพยาบาลศรีนครินทร์ สิริอายุ 96 ปี 76 พรรษา หลังรักษาอาการติดเชื้อในทางเดินปัสสาวะและแผลกดทับ ผู้สื่อข่าวได้รับการเปิดเผยจากคณะศิษย์ พระครูปัญญาวรากร หลวงปู่สมภารปัญญาวโร เจ้าอาวาสวัดป่าวิเวกพัฒนาราม ตำบลบ้านเอือด อำเภอพรเจริญ จังหวัดบึงกาฬ ได้ละสังขารเมื่อวันอาทิตย์ที่ 20 มิถุนายน 2564 เมื่อเวลา 3:13 น.ณ โรงพยาบาลศรีนครินทร์ รวมอายุ 96 ปี รวมพรรษา 76 พรรษา ซึ่งก่อนหน้านี้หลวงปู่สมภารได้เข้ารักษาอาการอาพาธด้วยโรคติดเชื้อในทางเดินปัสสาวะและก็มีแผลกดทับ จึงประกาศมาให้ญาติโยม ทุกท่านทุกคนนะครับได้รับทราบลูกศิษย์ลูกหา ประกาศให้ลูกศิษย์ลูกหาสายานุศิษย์ทุกท่านได้รับทราบโดยทั่วกันครับผม มีตั้งแต่ขนาดเล็กไปจนถึงขนาดใหญ่ ไอ้หนุ่มหมัดเมานะครับ <laughs> ลูกน้ำเต้านะ คงจะจำกันได้นะครับน้ำเต้าแบบในหนังนั่นแหละ ผลมีเนื้อในขาว สีเขียวค่อนข้างจะนุ่ม เปลือกมีสีเขียว เป็นลาย น้ำเต้ามีอยู่หลายสายพันธุ์นะ อย่างเช่นว่าน้ำเต้าพื้นบ้านน้ำเต้าทรงเซียน ซึ่งเป็นทรงที่นิยมนำมาทำเป็นเครื่องประดับ ถ้าเราดูหนังจีนก็จะเห็นว่าน้ำเต้าทรงเซียนที่นักแสดงนำมาประกอบฉาก แต่น้ำเต้าพื้นบ้านเราก็สามารถนำมาตกแต่ง นำมาตากให้แห้งเคลือบแลกเกอร์ทำเป็นเครื่องประดับก็ได้เช่นเดียวกันแต่ไม่ค่อยเป็นที่นิยม เนื่องจากผิดกันที่ตามรูป ส่วนใหญ่จะนิยมรับประทานมากกว่า ความจริงเลยครับผมกินแต่ <laughs> บักโตนบักฟักไปซะแล้วครับ บักน้ำเต้าเนี่ยบ่ค่อยได้กินปานใดบักน้ำได้กินอยู่ครับผม แต่ว่าบักน้ำเต้าเนี่ยบ่ทันได้กินครับ เดี๋ยวสิหามาปลูกไว้อยู่ดอก น้ำเต้านี้จะเห็นว่าเป็นน้ำเต้า ที่สามารถปลูกที่ใดก็ได้ มีความอุดมสมบูรณ์ของดินและก็ถ้านำไปปลูกก็จะขึ้น ผู้ที่ปลูกก็มีการดูแลรักษาดี ก็จะได้ผลผลิตมาก การปลูกนี้ก็นิยมใช้เมล็ดพันธุ์ ในการนำมาปลูกนะครับ ก็มีการเตรียมดินไถพรวนธรรมดา ขนาดแปลงก็กว้างประมาณ 4 เมตร จะนิยมขุดหลุมปลูกให้กว้าง 15-20 เซนติเมตรลึก 2-3 เซนนี่แหละ ขุดหลุมกว้างห่างกันประมาณ 2 เมตรนะครับต่อ 1 หลุม ก็นำปุ๋ยคอกหรือปุ๋ยหมักมาลองก้นหลุม หลังจากนั้นก็หยอดเมล็ดลงไปในหลุมนะครับ จะใช้เมล็ด 1 ไร่นี้จะใช้เมล็ดอยู่ประมาณ 1 กิโลกรัมครึ่งนะฮะ หยอดลงไปหลุมละ 2-3 เม็ดนี่แหละครับก็กลบด้วยดินร่วน นำฟางมากลบอีกครั้งหนึ่ง รักษาความชื้นให้ได้มากที่สุดหลังจากนั้นก็รดน้ำให้ชุ่ม ประมาณ 7-10 วัน นะครับจนกว่าน้ำเต้าจะงอกหมั่นดูแลต้นน้ำเต้า ถ้ามันเยอะเกินไปก็ให้ถอนทิ้งนะฮะ ให้เหลือหลุมละ2ต้นก็พอ เพื่อให้การเจริญเติบโตได้ดีนั่นเอง ฤดูฝนมาแล้วนะครับไม่ต้องไป รดน้ำให้ลำบาก ปลูกน้ำเต้า บักน้ำเต้าบ้านเฮานี่แหละครับ กินก็ได้นะครับทำเป็นเครื่องประดับก็ดีเช่นเดียวกัน ผู้เฒ่าสมัยก่อนเพิ่นเฮ็ดเป็นกระติกน้ำครับผมงามๆขอได้รับความขอบคุณจากทางรายการเสียงชายแดนรักเธอประเทศไทยผมธิติพันธ์ทองดีเจริญชัยจากลาโชคดีมีความสุขสวัสดีครับ